THERITZ CLINIC ภายใต้การบริหารของหมอฤทธิ์นายแพทย์เรืองฤทธิ์สิริพานิช กับการฉลองก้าวสู่ปีที่ หก THERITZ CLINIC ที่ตลอดระยะเวลาดำเนินงาน ลูกค้าต่างไว้วางใจเข้ามารับบริการกันอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งล่าสุดได้เปิดตัวสาขาใหม่ที่ฟิวเจอร์พาร์คชั้น สอง โซนเวสต์อย่างเป็นทางการ พร้อมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ THERITZ Six Celebration Shine Your Way นอกจากจะจัดเต็มกิจกรรมสุดพิเศษ พร้อมเวิร์กช็อปอัปเดตเทรนด์การแต่งหน้ากับ makeup artist ชื่อดัง ป้อมวินิตแล้ว ยังได้นักแสดงหนุ่มสุดหล่อเจมส์จิรายุตั้งศรีสุข มาร่วมสร้างสีสันความฟิน พร้อมร้องเพลงเพราะๆเอาใจแฟนๆอีกด้วย
จริงๆก็เป็นเป็นลูกศิษย์แถวนี้ฮะอยู่ที่ฝั่งของรังสิตมาเพราะว่าเรียนที่ใช้ทุนที่มอท นะครับแล้วก็เรียนต่อที่มอท แล้วก็ตอนนี้เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ ซี ไอ ซี เอ็ม มอทด้วยนะครับก็เลยคิดว่า คนมอทก็จะอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยเลยก็จะคุ้นชินแถวนี้แล้วก็รอที่ของฟิวเจอร์มานานมากนะครับซึ่งวันนี้แล้วก็ต่อสู้จนกว่าจะได้ที่ที่เราชอบ อืมใครดู vlog ก็จะเห็นว่าลิศแบบกว่าจะได้ที่ของฟิวเจอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องแบบรอมีการเปลี่ยนถ่ายรอ คนเก่าย้ายออกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับจนจนได้ที่ที่เราชอบก็เลยมาปักแลนด์มาร์คที่นี่ครับจริงๆที่เนี่ยลิศให้เป็นเหมือนหัวเมืองของฝั่งนี้เลยนะครับก็คือจัดเป็นศูนย์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับพื้นที่ในสาขาเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณสามร้อยตารางเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่ให้บริการที่หนึ่งในสาขาที่ใหญ่ที่สุดของ THERITZ CLINIC ของเรานะครับแล้วก็จัดการบริการเข้ามาครบถ้วนเครื่องมือจัดเต็มยาจัดเต็มนะครับแล้วก็มีคุณหมอที่รอให้บริการอยู่ทุกวันนะครับซึ่งก็หวังว่าจะสามารถรับลูกค้าโซนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับก็ คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่ตอบโจทย์กับคนโซนนี้นะครับฟิวเจอร์พาร์คเขาก็คนเดินเยอะอยู่แล้วเนาะแล้วก็อีกนิดนึงก็คือฝากแวะมาที่ THERITZ CLINIC ด้วยใช่ไหมวันนี้เปิดสาขาก็เราก็จัดโปรเต็มที่ครับแบบพวกโปรแกรมการรักษาต่างๆโปรแกรม picosecond laser โปรแกรมยกกระชับนะครับหรือแม้กระทั่งโปรแกรมกลุ่มฉีดต่างๆนะครับแล้วก็จัดโปรโมชั่นนะครับเหมือนเป็นการต้อนรับลูกค้าใหม่ที่เป็นอยู่ฝั่งของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี้เลยนะครับก็ใครที่สนใจก็มาติดต่อได้เลยตอนนี้นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นวันงานนี้หรือว่าหลังวันงานนี้เราก็ยังเตรียมแพ็กเกจไว้ให้อยู่ใช่ร้านร้านลิศอยู่ไหนนะ เชื่อป้าเป็นคนนี่เป็นคนจำ location ของแต่ละสาขาตัวเองไม่ได้เพราะว่า
แต่เป็นคนเลือกที่เอง
เป็นคนเลือกที่เองแต่จำไม่ได้ว่าอันไหนอันไหนอันไหนชั้นไหนอันไหน ที่เนี่ยชั้นสองใช่ไหมฝั่งเซ็นทรัลอ่า
แต่อยู่ที่ฟิวเจอร์
แต่อยู่ที่ฟิวเจอร์ใช่
อ่ะย้ำอีกทีก่อน
คือ คือจริงๆอ่ะเป็นคนลงมาเลือก location เองแล้วต้องมาเป็นคนมาเดินเดินเดินเองแล้วก็ลองดูว่ามุมนี้สวยมุมนั้นเห็นเด่นมุมนี้เป็นยังไงแต่พอเลือกเสร็จปุ๊บปักเซ็นเอกสารปุ๊บจากนั้นลืม ใช่
อ่ะย้ำอีกทีอยู่ตรงไหน
ลืมชั้นสอง
โซนเซ็นทรัล
ชั้นสองโซนเซ็นทรัลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับมา โอ้ จริงๆ The RITZ Clinic เนี่ยเปิดสาขา สามถึงห้า สาขามาทุกปี ติดกันมาตลอด สามถึงห้า ปีนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยปีนี้จะเป็นปีแรกที่เราอ่ะหยุดเปิดสาขาคือตั้งใจหยุดเปิดสาขาเลยนะครับเพราะว่าเหมือนประมาณว่าเราต้องการที่จะให้แบบเหมือนเพิ่ม หลังบ้านให้มันแน่นจริงๆอ่ะเราต้องการที่จะเพิ่มมาตรฐานการบริการให้มันแน่นขึ้นทั้งระบบหลังบ้านระบบบัญชีนะครับระบบการ service ระบบจัดซื้อต่างๆนะครับรวมถึงพวกมาตรฐานที่เป็น เอส โอ พี การบริการของเราครับจะมาลุมทำในปีนี้ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้คือลูกค้าเนี่ยจ่ายค่าบริการเท่าเดิมนะครับแต่เราเสริมสิ่งต่างๆให้เขามากขึ้นแล้วก็แน่นขึ้นนะครับจริงๆปีนี้ก็เป็นปีที่เราเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยครับซึ่งก็ อืมก็จะเป็นปีสุดท้ายแล้วที่เราจะเตรียมตัวเลขนะครับเตรียมข้อมูลต่างๆเตรียมข้อมูลหลังบ้านนะครับซึ่ง ก็ยังเป็นไปตามแผนอยู่นะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ เปลี่ยนบริษัทตัวเองเป็นบริษัทมหาชนนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกันแล้วก็ได้มาเป็นเจ้าของร่วมกันตอนนี้ยังยังกำหนดตัวเลขไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าจริงๆเรายังอยู่คือ The RITZ Clinic อะ story เราคือเพิ่งหกปีเองแล้วเป็นแบรนด์ที่เติบโตได้ค่อนข้างเร็วอย่างก้าวกระโดดทีนี้ตัวเลขเอาตรงๆตอนนี้เราตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับเพราะพวกข้อมูลทางทางเชิงลึกแบบนี้จะยังไม่สามารถพูดได้ใช่จนจนเราเห็นแน่แน่นอนแล้วก็แน่ใจก่อนรวมถึง พวกระบบหลังบ้านต่างๆไม่ว่าจะเป็น อี อาร์ พี การ audit ต่างๆ internal control ต่างๆมันเรียบร้อยแล้ว วันนั้นเนี่ยลิจะมาภูมิใจบอกทุกคนอย่างเต็มที่แน่นอนจริงๆเป็นหนึ่งในแผนครับก็คือเตรียมไว้แล้วว่าอาจจะต้องมีโรงพยาบาลนะครับของ The RITZ นะครับที่เป็นบริการโรงพยาบาลดูแลด้านความงามนะครับเข้ามาหนึ่งโรงพยาบาลนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับซึ่งก็ซึ่งก็ หวังว่าจะไปได้ดีครับหวังว่าจะไปในตามแผนของเราได้ดีใช่จริงๆตอนนี้ The RITZ Clinic อ่ะไม่มีศัลยกรรมแต่ว่าเรามีแบรนด์ลูกนะครับที่ดูแลศัลยกรรมคือคอนเซปต์ของริทเนี่ย เอาตรงๆริทอ่ะไม่สามารถผ่าตัดศัลยกรรมได้เพราะริทเรียนด้านผิวหนังความงามมานะครับเพราะฉะนั้น อาจจะไม่ถนัดเรื่องศัลยกรรมด้วยตัวเองแต่สิ่งที่เราทำอยู่ก็คือเราจะไป เอาหรือไปดึง partner ต่างๆที่เขา ถนัดในด้านนั้นๆมาเพื่อดูแล operation ด้านนั้นแทนเรานะครับแล้วเราต้องไว้ใจได้อย่างที่เพิ่งเปิดไปล่าสุดนะครับก็จะเป็นคลินิกศัลยกรรมรอบดวงตาโดยจักษุแพทย์เฉพาะทางนะครับชื่อว่า Iris Clinic นะครับอันนี้ก็เราก็จะได้เป็น partner เป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางเลยนะครับที่เป็นจักษุศัลยกรรมตกแต่งโดยเฉพาะนะครับที่เข้ามาดูแลเรื่องของการผ่าตัดรอบดวงตาให้กับ The RITZ Clinic เราจากนั้นเราก็จะมีระบบเรื่องของการส่งเคสกันเองว่า จะส่งไปดูแลใครที่ต้องเป็น indication ในการใช้เครื่องมือใช้เลเซอร์หรือใช้การฉีดนะจะส่งมาที่ The RITZ Clinic นะครับเพราะว่าก็จะมีจักษุแพทย์ลงตรวจใน The RITZ Clinic ของเราด้วยแต่ถ้าเกิดใครที่ indication มันเกินไปจากนั้นอาจจะต้องเป็นการผ่าตัดนะครับศัลยกรรมนะครับเราก็จะส่งไปที่ Iris Clinic ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นระบบภายในของเราที่จะทำให้ ผู้ใช้บริการได้รับประโยชน์สูงสุด แล้วก็ได้รับการรักษาจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงโดยเฉพาะ จริง ๆ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่โหดมากๆ แล้วก็ยากมากๆนะครับแล้วก็เศรษฐกิจทุกคนรู้กันแหละ เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับแล้วทุกคนน่ะเก็บเงินไว้เพื่อใช้ในความจำเป็นนะครับสิ่งที่เราทำได้อย่างที่บอกไปริทตั้งตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับก็คือริทอ่ะหยุดขยายสาขาแล้วเอาโอกาสเนี้ยที่เป็นโอกาสที่คนกำลังเหมือนชะลอตัวการใช้เงินนะครับเราเอามาเป็นจังหวะที่เราเหมือนเซตบริการต่างๆ ให้มันดีขึ้นเซตมาตรฐานการรักษาต่างๆ ให้มันดีขึ้นนะครับก็ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหากับ The RITZ Clinic แล้วเราก็ต้องผ่านวิกฤตเศรษฐกิจนี้จริงๆไม่ใช่แค่ธุรกิจริทอะเรียกว่าทุกคนน่ะจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้ใช่ครับแล้วก็พยายามทำให้แข็งแรงที่สุด แล้วก็ผ่านไปอย่างมั่นคงที่สุดให้ได้จริงๆ ตอบได้ไหมเนี่ยตอบตรงนี้ได้ไหมตอบได้ใช่ไหมอ่า
ตอบได้ตอบได้ลองตอบ
ครับ
มันเป็นตัวเลขที่มันเกิดขึ้นจริง
ครับก็ก็ ก็ทุนทุนของเราก็
ไปเป็นหลักหลายร้อยล้าน
หลักหลักหลักร้อยล้านครับตอนนี้ครับแต่ว่าพยายามเติบโตมันขึ้นไปให้ให้มากขึ้นอยู่นะครับแล้วก็เราเติบโตด้วยการที่ใช้ผลประกอบการในการที่จะมาขยายธุรกิจนะครับในในที่ผ่านมานะครับ ครับจริงๆเรายังมีแผนการดำเนินการที่มากกว่านั้นคือตอนนี้ The RITZ Clinic เดอะ ตอนนี้ต้องเรียกว่า The RITZ Group เพราะว่าไม่ได้มีแค่คลินิก The RITZ อย่างเดียวแล้วนะครับจริงๆ The RITZ Group เนี่ย มีแผนที่จะ ขยายฐานการให้บริการนะครับแล้วก็ขยายฐาน การหารายได้มากกว่านั้นเราเรากำลังแตก แตกเข้าไปสู่ในกลุ่มกลุ่มของการผลิต เกี่ยวกับเครื่องสำอางแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆนะครับซึ่งก็ก็เป็นแผนในปีนี้เหมือนกันที่เรากำลังทำอยู่นะครับซึ่งก็ จะเป็นอีกหนึ่งโปรไฟล์หนึ่งของของ The RITZ Group ของเราใช่ครับจริงๆขอฝากเป็น The RITZ Group เลยละกันนะครับแล้วก็จะมีทั้งหมดถ้าเป็น The RITZ Clinic นะครับมีทั้งหมด สิบ สาขานะครับในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีแบรนด์น้องใหม่นะครับที่เราดึงกลุ่มจุดเด่นของ Medical เอ ไอ นะครับขึ้นมาทำนะครับชื่อว่า Space V Clinic นะครับอีกหนึ่งสาขานะครับอยู่ที่เมเจอร์เอกมัยนะครับแล้วก็ มีแบรนด์ศัลยกรรมรอบดวงตาโดยจักษุแพทย์เฉพาะทางนะครับชื่อว่า Iris Clinic นะครับอยู่ที่เอกมัยเหมือนกันนะครับยังไงก็ขอฝากทั้งสามแบรนด์ไปด้วยรวมกันทั้งหมด สิบสอง สาขาในกรุงเทพมหานครครับ
โอ้ยไม่มีไม่มีที่เก็บเงินแล้วเนี่ยประธานบริษัท
มี <laughs> ยังมีอยู่นะครับก็ เติบโตไปเรื่อยๆแล้วก็ทำทุกอย่างเข้าบริษัทหมดเลยตอนนี้นะครับหวังว่าจะเป็นบริษัทที่มั่นคงต่อไปในอนาคตนะครับทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวพนักงานของ The RITZ ของเราเงี้ยครับ
ยังมีเวลานอนเนาะท่านประธาน
ดูใต้ตาลิศเนี่ยจริงๆเราเราเป็นคนที่ต้องดูแลความสวยความงามให้คนอื่นอะแต่ว่าตัวเองนี่คือแทบจะไม่มีเวลาเข้าแม้กระทั่งเป็นเจ้าของคลินิกอะแต่ไม่มีเวลาเข้าไปดูแลเองอะนี่โบท็อกก็หมด <laughs> เออโบท็อกก็หมดอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องจัดจัดคงจัดคิวเข้าไปดูแลตัวเองบ้างใช่ฮะอืม